สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคน วันนี้พบกับห้องเรียนคุณครูกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่งใน อี พี พิเศษในชุดบัญชีศัพท์คำพื้นฐาน เราเดินทางมาถึงชุดที่เท่าไหร่แล้วลูก อ่าเราเดินทางถึงชุดที่แปด ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อ่าหลังจากที่เด็กๆได้เรียนได้อ่านในบัญชีศัพท์คำพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วในชุดที่หนึ่งถึงชุดที่เจ็ด วันนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียง บัญชีศัพท์คำพื้นฐานในชุดที่ แปด และฝึก เขียน อ่าฝึกเขียนด้วยอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะทีนี้ เรามาดูคำศัพท์พื้นฐานชุดที่แปดของเราว่ามีคำอะไรบ้างเด็กๆตั้งใจฟังลูกอ่าตั้งใจฟังคุณครูออกเสียงอ่า เวลาเด็กออกเสียงจะได้ออกเสียงถูกต้องและชัดเจน อ่าเริ่มเลย คลอแคลว คลอแคลว คล่องแคล่ว คล่องแคล่ว คล้องจอง คล้องจอง คลอด คลอด คลาไคล คลาไคล คลาดแคล้ว คลาดแคล้ว คล้าย คล้าย คลุม คลุม ควร ควร ความ ความ ความสุข ความสุข ควายขวิด ควายขวิด ค็อกเทล ค็อกเทล ค้อน ค้อน คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอย คอย คะมำ คะมำ คะยั้นคะยอ คะยั้นคะยอ คัด คัด คาคบ คาคบ อ่าทีนี้เรามาฟังอีกในรอบที่สองลูกอ่าตั้งใจฟัง อ่าเริ่มเลยนะลูกอ่าคำแรก คลอแคลว คลอแคลว อ่าคลอแคลวนี้แปลว่า เคียงกันลูกอ่า เคียงใกล้กัน อ่าต่อไปคล่องแคล่ว คล่องแคล่วอ่าก็คือว่องไวคล่องแคล่ว อ่าคำต่อไปคำที่สามคล้องจอง คล้องจอง คำที่สี่คลอด คลอด อ่าต่อไปคลาใคร คลาใครอ่าแปลว่าไป อ่าต่อไปคลาดแคล้วคลาดแคล้วอ่าแปลว่าพลาดอ่าแปลว่าพลาด ต่อไปคล้าย คล้ายแปลว่าเหมือน ต่อไปคลุม คลุมก็คือการเอามาปกอ่าปกปิด ต่อไปควร ควร ต่อไปความ ความ ความสุข ความสุข ควายขวิด ควายขวิด ค็อกเทล ค็อกเทล อ่า ค็อกเทล เป็นภาษ อ่า เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลว่าเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ อ่า ผสมด้วยแอลกอฮอล์ และก็น้ำผลไม้พวกนี้ อ่า เป็นเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะสม อ่า กับเด็กๆของเรา อ่า ค็อกเทล ต่อไปลูก ค้อน ค้อน ค้อนก็คือถ้าเป็นคำนามก็คือ หมายถึงเครื่องมือที่ใช้ ในงานช่างอาจจะคู่กับตะปู ถ้าเป็นกริยาก็คือการงอน อ่า การงอน อ่า คำต่อไปลูก คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอย คอยแปลว่ารอลูก คะมัม คะมัม ก็คือการ ที่ อ่า จะหกล้มหัวพุ่งอ่าลง ลงพื้นดินอันนี้หัวคะมำอ่า ต่อไปคะยันคะยอ คะยันคะยอ อ่าแปลว่าเซาซีอ่าเซาซี คำต่อไปลูกคัด คัด อ่าคัดลายมือหรือไม่ก็แปลว่าคัดที่แปลว่าเลือกอ่า คัดลายมือหรือคัด คัดเลือกตรงนี้ อ่าคำสุดท้ายคาคบ คาคบคาคบก็คือ ง่ามอ่าง่ามง่ามของต้นไม้ ที่แยกออกจาก ลำต้น ใหญ่ของของมันอ่าเขาเรียกว่าคาคบอ่าเป็นง่ามต้นไม้ อ่าง่ามต้นไม้อ่าเด็กๆรู้ การออกเสียงไปที่เรียบร้อยและรู้ความหมายเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เด็กๆฝึกอ่าน อ่า ให้เด็กๆฝึกอ่าน อ่านคำศัพท์พื้นฐานชุดที่แปด แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งคุณครูอ่านให้มันชัดเจนให้มันคล่องก่อนลูกอ่านแล้วค่อยถ่ายส่งคุณครู หลังจากอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็คัดอ่าคัดลงใส่สมุด หลังจากนั้นให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่คุณครูกำหนดให้ มีอยู่สิบคำอ่าเด็กๆรู้ความหมายแล้วคุณครูอธิบายให้ฟังแล้วถ้ายังไม่รู้ความหมาย เด็กๆไปค้นหาในพจนานุกรม อ่าพจนานุกรม ก็คือ อ่าหนังสือเล่มเล็กๆนะที่ใช้ในการค้นความหมายค้นคำศัพท์ หรือถ้าจะเป็นยุค อ่า ไอทีหน่อยก็ ค้นจาก Google อ่า Google ในมือถือของเราในอินเทอร์เน็ตอ่า พิมพ์เข้าไปอ่ามันก็จะมีความหมายขึ้นมาอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาลูกเตรียมสมุดดินสอไม้บรรทัดและยางลบ อ่าถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลย อ่าสำหรับ ชั่วโมงนี้ในการอ่านบัญชีศัพท์คำพื้นฐานในการเขียนศัพท์คำพื้นฐานชุดที่แปด อ่าก็ จบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมอ่านบ่อยๆเขียนเยอะๆจะได้อ่านคล่องเขียนคล่องนะจ๊ะเด็กๆอ่าสำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้าเด็กๆ